สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่มาติดตามนะคะกลุ่มส่งเสริมอาชีพผลิตข้าวเม่าค่ะบ้านคำไหลตำบลคำไหลอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลค่ะซึ่งมีเอ่อ
บุญเพ็ง
ค่ะพี่บุญเพ็งนะคะเพิ่นจะให้คำแนะนำแล้วก็การผลิตสินค้านะคะว่ามีช่วงใดตลาดรองรับแล้วก็สมาชิกค่ะที่ร่วมกันผลิตนะคะค่ะค่ะพี่แดงค่ะเพิ่นเพิ่นมีชื่อเล่นๆนะคะว่าพี่แดงค่ะมื้อนี้เพิ่นก็จะมาสาธิตนะคะหนูก็จะสอบถามนะคะว่ากลุ่มได้จัดตั้งมาเป็นกลุ่มส่งเสริมอาชีพของอำเภอนี่ประมาณจักปีแล้วค่ะ
ครับ ประมาณ ประมาณปีกว่าแม่นครับ
ค่ะปีปีหนึ่งสองปีเนาะค่ะ
ประมาณปีกว่า ครับ
ค่ะกิจกรรมกลุ่มนะคะก็จะเป็นการผลิตข้าวเม่าค่ะซึ่งข้าวเม่าพันธุ์ที่ใช้จะเป็นพันธุ์หยังพี่แดง
คือเป็นข้าวนาปีครับ ตั้ง นับแต่ข้าวดอจนฮอดข้าว
ค่ะ
ข้าวใหญ่ เขาเอิ้นข้าว กขหก นะครับ
ค่ะก็จะมีข้าวเหนียวนะคะจะเป็นกขหกค่ะข้าวใหญ่บ้านเรามีข้าวเจ้ามะลินำบ่คะพี่
อา เฮ็ดบ่ได้ครับ มันถ้าเป็นเป็นข้าวเจ้าเฮ็ดข้าวเม่าบ่เป็นครับ
เฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ
ต้องข้าวเหนียวอย่างเดียว
อ๋อต้องเป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะช่วงที่ผลิตจะเป็นช่วงเดือนใดพี่
ประมาณสิงหาฮอดกันยาครับ เป็นต้นไป
ค่ะประมาณสิงหาต้น
ต้น
หรือ
ต้นสิงหา
ต้นสิงหานะคะถึงกันยา
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ต้นไปยาวยาวไปเลยจนฮอดเบิดฤดูกาลข้าวนาปี
ก็
อ๋อค่ะค่ะแล้วก็สินค้าในกลุ่มมีหยังแหน่ค่ะจะเป็นข้าวเม่าอย่างเดียวบ่พี่
ครับ คือมีแต่ข้าวเม่าอย่างเดียวครับ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเสริม มีแต่ข้าวเม่า ช่วงข้าวเม่าคือ
อ๋อค่ะ
ถ้าหน้าแล้งก็คือเฮ็ดกันทั่วไปครับ บ่ได้แล้วแต่ไผ
ค่ะแล้วผลผลิตที่เก็บเกี่ยวถ้าคำนวณแล้วหนึ่งไร่เราจะได้มีต้นทุนการผลิตจักบาทแล้วก็ผลผลิตที่แปลเป็นเงินได้จักบาทค่ะพี่ลอง
ต้น
คร่าวๆ
ต ต้นทุนนี่ไร่หนึ่งอยู่ประมาณ ประมาณห้าพัน
ค่ะ
ผลผลิตนี่อยู่ประมาณเกือบสองหมื่นได้
อืมค่ะก็ถือว่าน่าลงทุนนะคะการผลิตข้าวเม่าค่ะถ้าเฉลี่ยแล้วช่องทางตลาดที่ส่งของกลุ่มมี
ครับ ก็
ช่องทางใดแหน่คะ
ก็คือลูกค้าทั่วไปแล้วก็ลูกค้าเฟซครับ สั่งตามนำเฟซ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะเอ่อแนะนำเฟซพี่ถ้าจะสั่งข้าวเหมานำพี่จะเป็นชื่อหยังนะคะเฟซ
เฟซบ่ ไอ้บุญเพ็ง สายงามครับ
ค่ะ
เฟซ
ค่ะถ้าสมาชิกหรือว่าไผนะคะสนใจข้าวเหมากลุ่มพี่แดงนะคะสามารถสั่งผ่านได้ที่เฟซพี่บุญเพ็งนะคะ
ครับ
search หาได้เลยนะคะช่องทางเพิ่นก็สามารถจำหน่ายในตลาดชุมชนแล้วก็แปรรูปเป็นการส่งผ่านออนไลน์นะคะจะเป็นทาง เฟซบุ๊กค่ะหรือว่าจะเป็นตามงานต่างๆเนาะค่ะ
ครับ ถ้ามันถูกช่วงถูกช่วงข้าวเม่าได้ก็คือได้ขายครับ
ที่ถ้ามี ค่ะช่วงที่เขา ค่ะ ลาข้าวเม่าสามารถเอามาแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้อยู่เนาะพี่
ได้หลายแนวครับ แต่ว่าส่วนมากข้าวเม่าของหมู่ผมนี่คือสิเป็นอยู่กิน กินเลยกับข้าวเม่าฮวดสองอย่างนะครับ
อ๋อ เพราะว่าส่วนมากหนูเห็นก็จะเป็น อั่น เป็นข้าวเม่าทอดเนาะค่ะ
ครับ ส่วนข้าวเม่า ข้าวเม่าพวกผมนี่สิเป็นข้าวเม่าทอดบ่ได้ เพราะมันเป็นข้าวอ่อนเฮ็ด บ่แม่นข้าวก้อยข้าวแก่
อืมค่ะ ค่ะ ต้องเป็นข้าวแข็งเนาะค่ะข้าวแก่
ครับ ถ้าข้าว ข้าวแข็งเฮ็ดน่ะคือเขาสิเอาไปทอดไปหยัง
ค่ะ
ตอนนี้มันราคาข้าวอ่อนราคามันสูงนะครับ
ค่ะ
ราคาอยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาทต่อกิโล
อ๋อค่ะ ถ้ากลุ่มจำหน่ายประมาณจักบาทคะ
ครับ ประมาณนี้ล่ะครับ
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
ค่ะ มีอุปกรณ์หยังแหน่ค่ะที่ใช้เฮ็ดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่แดงแนะนำเลย
แต่ก่อนนี่ใช้คนสักกะลาย คุมื้อพัฒนาเป็นเครื่องสัก
ค่ะ
เป็นใช้ ใช้เครื่องสักเอง
อืมอันนี้จะไว้คนข้าว
ใช้เครื่องใช้เครื่องสักเอง
ค่ะ
บัดนี้ก็มาเป็นเครื่องเป่าแกบเครื่องร่อนแกบ
ค่ะเดี๋ยวพี่ ค่ะ เดี๋ยวย่างให้เพิ่นเบิ่งนำนะคะ
ตัวนี้เป็นเครื่องร่อนแกบ
อืม เครื่องร่อนแกบ
ครับ ร่อนแกบร่อนห้ำ
สมมุติว่าเราได้ข้าวมาแล้ว เกี่ยวมาแล้ว เราก็จะเอามาเฮ็ดจั่งใดก่อนคะพี่
ถ้าเกี่ยวข้าวมาเริ่มต้นเนาะครับ มา มาขูดเครื่องนี้ก่อนครับนี่
ค่ะ ค่ะ หมายว่ามาขูด
มาขูดเครื่องนี้ก่อน ใส่ไดขูดครับ ใส่ไดปั่น ไดควงบ่ได้ปั่น
อืม เอาเป็นฮวงใส่เลยแม่นบ่พี่
ครับ
แล้วก็ปั่น
ครับ ปั่นแล้ว ปั่นแล้วก็เอาไปล้างน้ำอยู่อีกจุดหนึ่ง แต่มัน มันบ่ได้เฮ็ดยามนี้ ไปเบิ่งหม้องจุด จุดที่ครับ ขูดแล้วก็
ค่ะ หลังจากที่เพิ่นขูดแล้วเนาะ
ครับ